ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Speed Drifters กับผมมิสเตอร์ซิเวอร์นะครับ หมุน <laughs> ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นสองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เปิดฤดูกาล New Season สอง กดเข้าร่วมมา อืม ก็ re-rank เรียบร้อยแล้วนะครับ และซีซั่นสองนี้ก็จะมีระยะเวลาเกือบ สอง เดือนเลยทีเดียว ที่ให้เราไต่เต้าเพลิดเพลินกับการแข่งซีซั่นนี้ การแข่งซีซั่นนี้นะครับ เราจะได้อะไรก็แน่นอนนะครับ เราจะได้แฟชั่นอันใหม่นะครับ ผมเอลประจำซีซั่นสอง ภาพโฮโลแกรมลูกโลกสุดเท่และสวยงาม มาตื่นตากับความมหัศจรรย์ของโลกกันเถอะ เมื่อเราเข้าร่วมการจัดอันดับทัวร์นาเมนต์นี้ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งก็จะได้รับลูกโลกถาวร แล้วก็เราต้องอยู่ Diamond ด้วยนะครับ ถึงจะได้อันนี้ไป แต่ถ้าเราอยู่แค่แพลทินัมก็จะได้แค่ สามสิบ วันนะครับ ก็อย่าลืมไปขึ้น rank กันด้วย เพื่อเอลประจำซีซั่น เอส สอง ที่เป็นของ rare นะครับ อืม มันจะมีมาไม่เหมือนกันในแต่ละซีซั่นนะเรียกได้ว่าเราต้องไปเอาให้ได้นะครับ เก็บสะสมรวบรวม มันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยเพิ่มคะแนนแฟชั่นได้ดีพอสมควร ต้องไปจัดแล้วล่ะในซีซั่นสองนี้ และใน part นี้นะครับ เราก็จะมาเล่นการจัดอันดับหรือ ranking ด้วยรถคลาส D กันนั่นเอง ก็จะเป็นรถอันแรกเลยนะครับ รถคันนี้นั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูแฟชั่นที่เข้ามาใหม่ก่อนดีกว่านะครับ แค่เรา login และเข้าเล่นนะครับ เราก็จะได้รับตัวนี้แล้ว หมวกแฟชั่นนัตตี้ทรงผมนั่นเองนะครับผม ช่วงนี้กำลังมาแรงนะฮะ ดู นอกจาก login แล้วแค่เราทำการเล่นเกมครบ สิบ ครั้ง หรือ สิบ รอบก็ได้รับไปเลยนะฮะ อีก สิบห้า วัน รวมๆแล้วก็ได้อยู่เกือบๆเดือนเลยนะ สามารถเอาไปเล่นเพลิดเพลินกันได้นะครับ ยี่สิบห้า วันเนอะ และต่อมาก็มีกิจกรรม Q and Cool ถูกใจนักซิ่งนะครับ ง่ายๆเลยก็คือให้เราทำการเนี่ยรวบรวมหรือเล่นเกมนะครับ เพื่อเก็บเส้นด้ายและก็ว่าวเพื่อไปแลกของในกิจกรรมนี้กันนั่นเองนะครับ ผมก็มีตั้งแต่ใบคูปอง S นะครับ แล้วก็กระทาแบบนี้ เป็นกระทาม้าหมุนนะฮะ <laughs> ที่ทีเด็ดเลยน่าจะเป็นในส่วนของแว่นตานะครับ สามารถใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลย โคตรเฟี้ยวนะครับผมใช้ของไม่เยอะด้วยในการแลกนะครับ แต่ถ้าจะแลกถาวรเนี่ย ค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็ได้นะครับผม และต่อมาเซตแฟชั่น Luna Dream Limited ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็เป็นเซตแนวจีนๆแบบนี้เลย ส่วนใหญ่เกมจีนก็จะมีชุดอย่างนี้มาให้ดูนะ ดูครับผม อันนี้ทรงผมนะครับ แล้วก็เสื้อ อันนี้กางเกงนะครับ รองเท้านะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือคาถานั่นเองนะครับ สามารถเปิดได้ด้วยคูปองนะครับ ผมนี่ก็ซื้อได้เลยนะครับ คูปอง S แต่ผมไม่มีนะปัจจุบันนะฮะ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าสวยไปอีกแบบนึง นั่นแหละก็คือกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามา ต่อมานะครับ เราไปแข่งขันศึกทัวร์นาเมนต์กันเลยดีกว่า มาลองดูว่าเราเนี่ยจะลดอันดับหรือว่าจะขึ้นอันดับกันแน่ จัดไปอย่าได้รอช้าฮะคุณผู้ชมนะครับพูดพร่ำไม่ทำเพลงมาถึงก็เจอกันเลยส่วนเราจะเล่นได้ยังไง <laughs> ขอแค่ติดหนึ่งในสามเราก็ได้คะแนนแต่ถ้าไม่ติดหนึ่งในสามเนี่ยเราจะไม่ได้คะแนน เราอยู่ตำแหน่งที่ก็ค่อนข้างโอเคสักหน่อยนะฮะ ไม่ได้แย่อะไร แต่ตอนนี้มาอยู่หลังท้ายเลยโอ้ยความเร็วรถนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ไปฮะดิบครับผม กดไปฮะเราต้องใช้เทคนิคที่เรามีทั้งหมดฮะ อืมแซงไปแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นไปอันดับสี่นะฮะ แล้วเราก็ไปต่อ เลี้ยวข้างหน้า โอ้ยยังเข้าโค้งได้อยู่วันนี้ขึ้นเป็นอันดับสามครับผม ไป ต้องคอมโบเป็นหลักเพราะรถคันนี้มันไม่ได้เร็วไง ไปไปไปแต่รถคันนี้นะฮะข้อดีเลยก็คือแม่งทิ้งโค้งง่ายเลยครับปรับตัวง่าย ไปไปไป <laughs> ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ้ยอ ปูด ไม่โอ้ยคอมโบไม่ติด บินไปก่อนบินไปก่อนขึ้นเหินขวา คือถ้าเราขี่ธรรมดาเนี่ยตามไม่ทันแน่นอน ผู้ชมเราต้องเลี้ยว เราต้องเลี้ยวเลี้ยวมา โอ้ยโค้งหน้าเป็นโค้งที่ชี้ตาครับผม ไม่แล้วไม่แล้ว ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชนน่ะรถมันชน มันชนเราอะ แย่แล้วคุณผู้ชมแย่แล้วไปเลยไปไหว จังหวะนี้ ไม่น่าทันโอ้โหอยู่ที่ห้าเลยเดี๋ยวมันชนอ่ะ เหินครับผมเหินครับ แย่เลยฮะเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ชัวร์มากว่าชนไอ้ฮอก ลดไปสองแต้มฮะ เราจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครดังนั้น เริ่มต้นมาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เลี้ยวข้างหน้าไป โอ้ยชนอีกแล้วชนอีกแล้วโอ้โหหลังท้ายเลย อืมขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นเนินไปก่อน มันชนจังวะ ชิบ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่ห้าฮะ ไปให้ไวครับผม quick turn เนี่ย quick turn บึบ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 เอ้ย <laughs> ไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงลงโอ้ยข้ามช็อตไอตัวทางเร่ง speed ด้วยเสียดาย ไปทางลัดฮะเราต้องกินทางลัดให้หมดโอ้โหทางลัดก็ไม่ได้ ไม่ โอ้ย โอ้ยที่หกเนี่ย ไรจีเล่นพลาดผ่านไปสามที่ คะแนนลดแน่นอนคะแนนหมดคะแนนหมดคะแนนหมด แย่เลย แต่ลดอีกทีนี่ก็คือเกลี้ยงแล้วนะ ชนนักใช่ไหมถึงเวลาลาเซอร์รถแห่งการชนบุกชนแหลก แจกโชคไปฮะไม่เล่นแล้วรถบี รถบีนี่ก็เยอะ <laughs> พร้อมสตาร์ทฮะอืมชนก็ไม่สะทกสะท้าน บอกเลย อย่ามาชนอย่ามาชนเราอย่ามาชนเราเลี้ยวฮะเข้าโค้งครับผมจังหวะนี้ กดไปก่อนคอมโบสวิว สี่ ดับเบิลยู บูท โอ้เกือบเกือบแล้วไหมล่ะ อะไรกดได้กดไปก่อนนะ กดไปก่อน กดไปก่อน ชิบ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  เลี้ยวโอ้ยมันก็ยังก็ยังชนนะ โอ้ยนี่ ไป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  เถิดฮะทางนี้ เลี้ยวเข้าโค้ง เข้าโค้งไปครับผมตอนนี้ที่สอง บอกแล้วรถในการชนชนได้แหลกชนได้แหลกแจกโชค เอียเอีย กดไป ทุกอย่างนี่มีโอ้ยพลาด ไม่โอ้ยความไว้ตกเลย คุณผู้ชม คุณผู้ชมที่สองที่สามแม่ง นิดเดียวเองอะชนอยู่นั่นแหละแม่งเอ้ย รถบัมปะเนี่ย ถ้ามันชนนักก็จัดให้เขาหน่อยคุณสมบัติพิเศษของรถฮันเตอร์ทุกครั้งหลังชนกำแพงมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุดจะเพิ่มขึ้น แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สิบสอง วิ อัพไม่เต็มนะแต่อยากลองดู จัดไปฮะ ชนจังชนจริง เฮ้ย งดเงียดงดเงียดงดเงียด ไปต่อไม่รอแล้วเนี่ย เจอด่านดิฟด้วยฮะคุณผู้ชม จุ๊บปึ๊บเก็บเด็ดโตแล้วพุ่ง พุ่ง เลี้ยวเลี้ยว อย่าอย่าเสย อันนี้มันชนกำแพงมันไม่ใช่ชนรถมันไม่ใช่ชนกำแพงมันชนรถ <laughs> นี่ไงโดนผลักดันละเอ้ย พวกนี้ไม่ได้เรื่อง อย่า อย่าไปครับผมไปครับ ไปครับ นี่เป็นไงได้เพิ่มความเร็วแล้ว ติดพันติดติดตัวเราเป็นคนชอบขี่คนคนกำแพงใช่ไหมฮันเตอร์น่าจะตอบโจทย์ที่สุดฮะ โย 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 เอาเออติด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 ความเร็วเพิ่มขึ้น ไปโอ้โหชน เสียหลักเลย ชั่วร้ายชั่วร้ายจะเร็วเกินไปแล้วเร็วแปลกๆในโตไม่หยุดเลยเหรอเนี่ย ปึ๊บ ไหลจิตุด โอ้ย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 โอ้โห ซื้อรถ ซื้อรถไม้ชนหรือไง ซื้อรถไม้ชนหรือไงปุ๊บโอ้ยเกือบ เกือบเลยมันชนไปแล้วแต่ไม่ติดพลาสติก เอาพลาสติกหน่อยฮะนี่ ไปฮะยาวๆยาวๆ อย่าอย่า <laughs> แม่งเอ้ย โกง ก็ประมาณนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> ซีซั่นสองอย่าลืมไปเล่นด้วย แม่งชนเอาเป็นเอาตายเลยอ่ะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปเลยครับ บ๊ายบาย